โครงการชลประทานบุรีรัมย์เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายราเมศ พวงพรหม ผู้อำนวยการโครงการชลประทานบุรีรัมย์ พร้อมด้วย หัวหน้าฝ่ายช่างกล หัวหน้าฝ่ายพัสดุ หัวหน้าหน่วยการเงินและบัญชี และหัวหน้าฝ่ายเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายธนันท์ สุทธิพิสาร รองอธิบดีกรมชลประทาน เป็นประธานในการประชุม ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ห้องประชุมทานทิพย์ ศูนย์หนึ่ง ชั้น สี่ อาคาร เก้าสิบเก้า ปี หม่อมหลวงชูชาติ กำภู กรมชลประทานสามเสน เพื่อให้การดำเนินการ การก่อหนี้ผูกพัน และการใช้จ่ายงบประมาณของกรมชลประทานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่กำหนด ณ ห้องประชุมโครงการชลประทานบุรีรัมย์ ตำบลบ้านบัว อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โครงการชลประทานบุรีรัมย์ ประชุมประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายราเมศ พวงพรหม ผู้อำนวยการโครงการชลประทานบุรีรัมย์ พร้อมด้วย หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทาน และหัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่โครงการ ร่วมประชุมประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการดำเนินงานโครงการให้เป็นไปตามแผนที่กรมกำหนดไว้ รวมทั้งวางแผนบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ พร้อมควบคุมปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนถึงสถานการณ์น้ำให้ประชาชนรับรู้ รับทราบต่อเนื่องอย่างทั่วถึง พร้อมชี้แจงให้รับทราบนโยบายต่างๆของโครงการ และรับฟังปัญหาอุปสรรคในด้านต่างๆ พร้อมหารือแนวทางในการแก้ไขเพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิผล และเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ณ ห้องประชุมโครงการชลประทานบุรีรัมย์ ตำบลบ้านบัว อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โครงการชลประทานบุรีรัมย์ เข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์น้ำระดับสำนักงานชลประทาน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา นายราเมศ พวงพรหม ผู้อำนวยการโครงการชลประทานบุรีรัมย์ มอบหมายให้นายสาโรจน์ เง่าพรหมินทร์ หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โครงการ เข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์น้ำระดับสำนักงานชลประทาน ผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากห้องประชุมสวอกสำนักงานชลประทานที่ แปด จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายธีรศักดิ์ประหยัดผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาเป็นประธานในการประชุม โดยมีวาระในที่ประชุม เรื่องรายงานสถานการณ์น้ำภาพรวมในเขตสำนักงานชลประทานที่ แปด การใช้ข้อมูลทรัพยากรปริมาณน้ำฝนล่วงหน้า หนึ่งถึงเจ็ด วันเป็นข้อมูลประกอบการบริหารจัดการน้ำในเขตพื้นที่รับผิดชอบ และการบริหารจัดการน้ำในลำน้ำมูล ณ ห้องประชุมสวอกโครงการชลประทานบุรีรัมย์ ตำบลบ้านบัว อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โครงการชลประทานบุรีรัมย์จัดการประชุมเสริมสร้างความเข้มแข็ง กลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทาน อ่างเก็บน้ำห้วยตลาด เมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นายราเมศ พงษ์พรหม ผู้อำนวยการโครงการชลประทานบุรีรัมย์มอบหมายให้นายวชิรวุฒิ เปานาเรียง หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ สี่ จัดประชุมเสริมสร้างความเข้มแข็งกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทาน อ่างเก็บน้ำห้วยตลาด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ประชาชนที่เข้าร่วมประชุมหลักสูตร มีความรู้ความเข้าใจในงานชลประทาน ด้านการส่งน้ำและบำรุงรักษา ร่วมเป็นเครือข่ายโครงการชลประทานในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลและข่าวสาร และการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำ ณ ห้องประชุมโครงการชลประทานบุรีรัมย์ ตำบลบ้านบัว อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โครงการชลประทานบุรีรัมย์เข้าร่วมประชุมหารือการจัดงานเกษียณอายุราชการ สำนักงานชลประทานที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายราเมศ พงษ์พรหม ผู้อำนวยการโครงการชลประทานบุรีรัมย์ มอบหมายให้นายสาโรจน์เง่าพรหมินทร์ หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทาน พร้อมด้วยนายพรสถิตทองศรี หัวหน้าฝ่ายช่างกล และนางสาวแก้วใจพินิจลำ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป เข้าร่วมประชุมหารือการจัดงานเกษียณอายุราชการ สำนักงานชลประทานที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้การดำเนินงานจัดงานเกษียณอายุราชการของข้าราชการ ลูกจ้างประจำ และพนักงานราชการของสำนักงานชลประทานที่ แปด ณ ห้องประชุมโครงการชลประทานบุรีรัมย์ ตำบลบ้านบัว อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์